ทำอะไรเนี่ย
แต่งหน้าพาผู้บ่าวไปกินนั่น เอ่อก่อนน้ำปันแซลมอน มาหรือยังนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ล้างหน้าก่อน
อ๋อ
กลับมาจากบ้านนะคะ เห็นแปลกๆแน่เพราะว่าตอนเมื่อเฮือนน่ะเอาเสื้อผ้าไปแค่สองตัว แล้วก็อยู่หลายมือบัดนี้ว่ามีเสื้อผ้าใส่ก็เลยได้ใส่เสื้อตัวเก่ามาตั้งแต่สมัย หีเขี้ยว
ถึงว่าวันนี้เหมือนผู้หญิงมากเลย
ขึ้นฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นสิ อันนี้คือลูกพี่ไม่อยู่นะคะลูกพี่ไปดู location ถ่ายเพลง ใหม่ของ Make อภิสิทธิ์นะคะทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าว้าวแน่นอนโปรเจกต์นี้นะ เอาเขียนคิวให้
เพลงเพลงที่จะถ่ายนี้เป็นเพลง cover หรือว่าเป็น
โห
เป็นเพลงของพี่เม็กเลยค่ะ
ถ้า cover คงไม่ขนาดนี้หรอกบอกเลยว่าผู้กำกับระดับประเทศนะคะระดับหลายพันล้านวิวเลย
อ๋อเหรอครับ
ก็อุ้ย
ผู้
ทำไมเป็นนั้น
ผู้กำกับมือดีของจีนี่เรคคอร์ด
อ่า
อ่า
รู้จักด้วยพี่โต้งไม่ธรรมดา
พี่พี
พี่โต้งเป็นชาวล็อกไง
ไหนวักสิ
ว้าว ไม่มีแรงมากเลย
มากยาวมาก
ก็นี่แหละ
ไม่ได้ออกกำลังกาย
ทำไมอ่ะออกกำลังกายปอดเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ถ้า ถ้าเรา จะเป็นนักร้อง เราต้องมีปอดที่แข็งแรงมีพลังเสียงที่แข็งแรง
ไม่ใช่ติ๊กแล้วหนึ่ง
ปอดที่แข็งแรงทำยังไงปอดที่แข็งแรงอะ
ออกกำลังกายสิ
ใช่เหรอไม่ใช่ดูดเหรอ อันนี้จะพาพี่โต้งไปไหนรู้หรือยัง
ยังเลย
อ่า
พาไปฆ่า พาไปฆ่าถ่วงแม่น้ำมูล
ไปไปเจอกันที่ร้านค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
โอ้ย โอเค อุ้ยค่ะ นี่นะคะพี่โต้งอยู่ข้างหลังเราเราก็จะพาพี่โต้งนะคะไปกิน แซลมอนร้านร้านสเต็กร้านอยู่ที่บูเนี่ยเคยไปนั่งร้านคาเฟ่ที่ไหนนอกจากนี่ไหม
ไม่เคย
ทำไมอ่ะ หันหน้าพี่โต้งดิ
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ตรงตรงมัน ชนชั้นติดดินครับชนชั้น
อย่าเวอร์พี่โต้งอย่าเกิน feel
จริงๆนี่คือความจริงจากใจความจริงที่เป็นอยู่
หนูก็เดินบนดินเหมือนพี่นั่นแหละไม่ได้มีใครชั้นไหนชั้นนั้นหรอก่
ไอ้ ไม ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะจะไปแบ่งคนนั้นคนนี้ทำไม
เราก็คนเหมือนกัน
เออ
อย่างน้อยๆโต้งก็เจียมตัวโต้งก็รู้ตัวดีว่าโต้ง
ก็รู้ตัวแต่ว่าเราก็คนเหมือนกันแหละแล้วก็เออ
มัน
เนี่ยนางจะน่ารักอย่างนี้แหละคือนางนางจะเป็นแบบว่า จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตจิตใจดีอ่ะพื้นฐานจิตใจนางอ่อนโยนมาก เชื่อพี่โต้ง พี่โต้งฆ่ากล้าฆ่าปลาไหมกล้าฆ่าสัตว์ไหม
ไม่ไม่โต้งไม่ฆ่าสัตว์
เชื่อไหมว่าแมลงตัวเล็กๆที่มันตกอยู่ในอะไรนะโถส้วมอ่ะพี่โต้งก็ตักขึ้นนะหนูก็เหมือนกันหนูก็ตักขึ้น
อืม
ใช่ไหมพี่โต้ง
ใช่ เขา เขาตกอยู่เราก็ต้องช่วยเหลือเขา เรา เรายังพอช่วยเหลือเขาได้
อืม
อย่างน้อยๆเราก็เอาเขาออกมาจากที่ที่มันลำบากที่สุด เอาเขามาปล่อยข้างนอก
ในตรงนั้นก็มันมันก็มาตอมมันก็มาตกกับข้าว <laughs> แมลงตัวที่มันตกโถส้วมมันก็มันเกิดอยู่เกาะบนข้าว
อืม เออ
แล้วก็ต่างกินข้าวเหมือนเดิมไงวันนี้พี่โต้งอยากกินอะไรหนูจะให้พี่โต้งสั่งเป็นพิเศษเลย
อุ้ย สั่งไม่เป็นหรอกครับสั่งไม่ถูกหรอก
แต่ถ้าหนูสั่งมาพี่โต้งต้องกินนะ
กินไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเพราะไม่เคยกิน
พี่โต้งได้กินเผ็ดแต่นางจะไม่กินเผ็ดใช่ไหมจำได้อยู่ว่าไม่กินเผ็ด
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะไม่ให้ไม่กินเผ็ดจะเป็นไอติมก็ได้ เป็นครั้งแรกที่พาพี่โต้งหนีออกมาจากค่ายนะเพราะว่าพี่จอนนี่ไปดู location เราก็จะมีโอกาสนะ พาพี่โต้งดีกว่าแบบไอ้จอนนี่ว่าอยู่แต่ของขาเขาปลาน่ะเด้อ
<laughs>
ใช่ไหม เลิกหรือยังพี่โต้ง
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้ว
เลิกอะไร เลิกอะไร
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เออเอา โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนะที่
ภาษาอะไร
อ่าจอดรถได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือร้านอะไร
เมื่อกี้ทำอะไรในรถน้อง
เออ
จุดจุด จุดขยะแพ็ค
งึดหลายจุดขยะในรถ
แพ็คขยะให้มันเล็ก
เขาไม่ให้มาเผาไฟมั่วซั่วนะคะพี่
โอ้โหขอโทษอย่างแรงนะคะต้องผิดไปแล้วต้องสมควรตาย
สมควรตายกูว่าแล้ว
ขอโทษค่ะ
คุณนายแหง
ล้างได้อีกล้างได้อีก
พอแล้วล่ะ
คุณดูสิ
พอแล้วเนาะ พอแล้วล่ะ ฆ่าตัวเองหนึ่งที ไป ลงไปกันเถอะ
ขอก็เลย
อยากกินอะไรสั่งเลยนะ
โอ้ ไม่เคย จะไปรู้ได้ไงว่าอะไรมันคืออะไร
นี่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 
มาเข้ามา
มึงกินอะไร กินข้าวมายังไม่กินข้าวใช่ไหมแต่ว่า จะจะพาพี่โต้งกิน กินสเต็กไหม
ไม่รู้
มันถูกๆเอง เดี๋ยวเอาสเต็กให้พี่ดีกว่า อืม อ่ะฮะ เขาเรียกว่าอะไรพี่โต้ง
<laughs> ไม่รู้เลย
ย้อนแสงมากเลยตรงเนี้ย
ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัส
ไหนบอกว่าไม่ไหนบอกว่าเคยกินไง อันนี้จะเป็นยำ
เคยกินอยู่แต่มันไม่เป็นแบบนี้
อืม
หน้าตาโต้งยิ่งดำเหมือนส้นตีนยิ่งไปกันใหญ่ทีนี้
พี่โต้ง อันนี้ของพี่โต้งรับสิพี่โต้ง
ขอบคุณนะคะ
ไหนดูซิของพี่โต้งนะเนี่ย
อะไรล่ะ
สเต็กไงเคยกินเปล่า
มันคือเมนูอะไร
อะไรนะ
มันคือเมนูอะไร
อะไรนะ อันนี้กินหน้า
หมดหมดอยู่เนี้ย
พี่โต้งอย่าเสียงดังคนเยอะ <laughs> ดังมากเลยอะกล้องมันย้อนแสงอะ พี่โต้งจะให้แนะนำเมนูอาหารอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ยำยำกุ้ง หรือเปล่ายำ
ใช่
ยำซอนแมว
อันนี้ของพี่โต้งเนี่ย
มันไม่เอาเลย
พาพี่โต้งมากินสเต็กนะสเต็กอันนี้ของพี่โต้งเลย
ขอบคุณ หนูติ๊กคะขอบคุณหนูเคคะนะคะที่
ที่อะไร
บันดาลอาหาร เลิศรสแบบนี้ให้กับ โต้งขาเลีย
จะเลิกจะเลิกเล่นยายัง
ก็ว่า จะเลิกแล้วค่ะ
อันนี้ของพี่โต้งมาเอามาอีกแล้ว
ก็ว่าจะเลิกกี่รอบแล้ว
อ่ะรับมาเลยของพี่โต้งมาเนี่ย
อุ้ย อะไรเหรอ ต่อโต๊ะไหม โอ้สั่งมาเยอะแยะเลย กินหมดแล้วเนี่ย
ให้พี่โต้งไง
ตู ต้องกินต้องไม่เคยกิน
แล้วจะกินไหมล่ะ
แล้วก็ลองกินดู
ลองกินจะให้ให้พี่โต้งรีวิวนะคะว่ากินแซลมอนครั้งแรกหรือครั้งที่สองหรือครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สอง
ของที่สองของชีวิต
แต่ครั้งแรกที่มานั่งกินในร้านฤดูแบบนี้
แต่ครั้งแรกที่นั่งกินร้านลูโล
ทำตัวไม่ถูกแล้วครับ
อ่ะเร็วๆ
จะว้าก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้า
ไม่ต้องว้าไม่ต้องว้า
ขอร้องอย่าวางลูกค้าตกใจออก
ไม่ต้องว้า
action ทีแรก
เดี๋ยวลูกค้าก็ตกใจ
เร็วๆพี่โต้งชิมให้หน่อยเร็วๆอันนี้ไม่เผ็ดชิมเลย
นะ ปลาแซลมอนนี่ธรรมดาเขาอยู่
เขา
ยุโรปไม่ใช่เหรอ
แม่น้ำมูลเรานี่ไง
เอ้า
ใช่
วิวัฒนาการของ กรมประมงไทยสามารถเอาแซลมอนมาเลี้ยงในแม่น้ำมูลได้นะ
เร็วๆรีบกินเถอะ
จุงเบย
กินไปแล้ว
เผ็ดจุงเบย
ไม่จุงเบย
พี่จอนนี่เคยแกล้งโต้งนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่แกเอา
วาซาบิ
บาร์บีนี่ใส่ซอส ใส่แบบ หูแบบตับไหม้เลยแล้วเอา
เอากิน
แซลมอนนี่จิ้มเอาน้องกูป้อนมึง โอ้ตาเหลือก
เอาเร็วอ่ะ จุ่มจิ้มเยอะๆอันนี้มันไม่เค็มโอเค
เหรอ บ่เคยกินสิกินเป็นบ่เนาะ
เอากินยังวะ
หมายถึงว่าครั้งที่สองไงหนึ่งสองสาม อืม
One two three go.
เคี้ยวเป็นไง เป็นยังไง
ปรุงเบย
ยังไงยังไง
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย เป็นอาหารที่ เลิศรสมาก
นะสเต็กทีนี้
หืม
ว่าร้านเนี้ยสเต็กอร่อยที่สุดแล้วนะเท่าที่กินมา
อะ อะไรนะคะ
สเต็กอร่อยที่สุดแล้วเท่าที่กินมาเอาพี่โต้ง
ขอบคุณค่ะ ใช่บ่เคยกินแต่ข้าวจ้ำปลาแดก
เออเร็วๆรีบกินให้ดูก่อนไม่ต้องจำอะไรแล้วนะ
งั้นก็ไปกันเลยสามสองหนึ่ง go
เป็นไง อันนี้แบบสเต็ก
ไม่อยากจะพากหนังผี
เหี้ยน้ำลาย
ขี้เกียจบื้อ
เสียงดัง เดี๋ยวนี่ของพี่โต้งหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่หมดเราต้องกินหมดกินด้วยกันด้วย
หมดกินด้วยกัน เออโอเค
ครับผมสวัสดีครับโต้งขาร็อกนะครับผมวันนี้ถือเป็นเรื่องงามยามดี หนูติ๊กคะ กับหนูเค้กคะ ได้มีโอกาสพาโต้งมา จุงเบยอาหาร
จุงเบยอาหาร
พามาจุงเบยอาหาร
ตลก
เลิศรสอาหารชั้นดี
อ่ะยังไงต่อ
ยังไงโต้งก็ต้องขอขอบคุณหนูติ๊กคะ หนูเค้กคะ ที่มอบ โอกาสดีๆมอบอาหารดีๆแบบนี้ให้ทั้งๆที่ สุภาพสตรีบางคนอ่ะเขาไม่กล้าแม้จะคุยกับโต้ง แต่ หนูติ๊กคะหนูเค้กคะยัง ยังอุตส่าห์มอบ โอ้โห ว่าไงดี
จะปิดคลิปแล้วเนี่ย
หนูติ๊กคะและหนูเค้กคะ ยัง มอบไมตรีจิตมอบความจริงใจมอบ กำลังใจให้โต้ง โต้งขอบคุณมากโต้งซึ้งในน้ำใจ
อืม พี่น้องกันพี่น้องกัน โอเคกินได้แล้วพี่โต้ง จะร้องไห้ทำไม
เราอยู่บ้านเดียวกันน่ะเนาะ
เออร้องไห้ทำไม จะร้องไห้ทำไม
ไม่ หนูติ๊กโอเคค่ะ
ค่
หนูติ๊กครับ
เอออืม
ะ
ผู้หญิงบางคนน่ะ
ก็พวกหนู เป็นน้องพี่โต้งไง
อืม
ผู้หญิงบางคนน่ะโต้งก็ไปคุยด้วยกับเขา อยากจะมีไมตรีจิต อยากจะแนะนำที่นู่นที่นี่น่าเที่ยวเดินไปตรงนู้นตรงนี้ เขายังเดินหนีเขายังกลัวเอ้า
กินเยอะ
โอ้
ไม่ได้ปงไม่ได้ปิดแล้วคลิปอะ
ๆอืม ไปเรื่อยพี่โต้ง
จะให้โต้งกินเยอะโต้งคง กินเยอะไม่ได้เพราะไม่เคยกินอาหารแบบนี้
อืม ก็ชิมๆไป
มันมัน มันเป็นอาหารของ อีกชนชั้นหนึ่งว่างั้นเถอะ
แล้วอร่อยไหมคะแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยก็กินเลยวันนี้พามาเลี้ยง
จะมาแบ่งชนชั้นทำไม
อืม
คนเหมือนกัน เดินบนดินเหมือนกัน
ก็เราเป็นพี่น้องกันเนี่ย เดี๋ยวหนูจะร้องตามแล้วนะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ของ ติ้ก พรรณิภามากนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ของหนูติ้ก พรรณิภา สำหรับวันนี้โต้งขาร็อกหนูติ้ก พรรณิภาหนูเค้ก ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ครอบครัวของ เอฟ ซี แล้วก็ตัวของ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความ สมหวัง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับวันนี้เราทั้ง สาม ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อืม บ๊ายบาย อินเสิร์ตอาหารด้วยบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูคลิปพี่โต้งเยอะมาก คนดูเยอะมาก บ๊ายบาย กินให้หมดนะพี่โต้งนู่นด้วย โต๊ะ โต๊ะไปโต๊ะนู่นอะ
ต่อโต๊ะ